ดอกกระเจียวใหญ่ ปลูกทดลองเบิ่งครับ ว่าสิได้ผลดีบ่ ดอกกำลังงามๆเลยครับ ตอนนี้ป่าเริ่มน้อยครับ เริ่มหากินยากแล้วครับ เพราะว่าป่าเขาก็ตัดไม้ตัดหยังถิ่มเบิด แล้วก็เขาก็เฮ็ดสวนปลูกมันปลูกยางเบิดแล้วครับ เดี๋ยวนี้บ่มีป่าให้หาแล้ว สำหรับดอกกระเจียว เป็นดอกกระเจียวใหญ่ครับ อันนี้ปลูกทดลองครับ ปลูกบ่ค่อยหลายปานใด ดอกนี้ดอกงามๆเลยครับนี่ อันนี้กำลังโผล่ออกมาจากดินครับ เพราะว่าช่วงหลังปีใหม่ผมก็ได้ตัดเนาะครับ ตัดต้นมันถิ่มนะครับ เพื่อจะให้เขาแตกยอดออกใหม่ครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ อันนี้บักมี่ครับ หมากโพดโพ หมากลากขี้ดินเลย ก็สิเริ่มแตกยอดมาเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับก็สิเริ่มแตกออกมาเรื่อยๆ อันนี้เริ่มแตกยอดแล้วครับ น้อยๆ เป็นดอก นี่ เพิ่นก็สิแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับ